เช้าเช้านี้นะเราก็มาดูแลสุขภาพของเราด้วยอ่านี่เลยคุณโนทรีพัทอ่าเป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะคะเป็นข้าวโอ๊ตข้าวโพดข้าวสาลีข้าวบดจาบนะคะอยู่ในนี้เลยใครที่มีปัญหาในเรื่องท้องผูกตัวนี้ช่วยคุณได้ดีมากๆเลยทำให้คุณอิ่มด้วยอ่าขับถ่ายดีด้วยและที่สำคัญนะคะอ่าดักจับไขมันด้วยอ่าไขมันดักจับไขมันที่เรากินเข้าไปด้วยสำหรับตัวนี้ดีมากๆเลยนะอ่าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งซองหนึ่งห่อมีสิบสองซอง ราคาสองร้อยสิบแปดบาทถูกมากๆเลยตัวนี้กินแทนข้าวได้เลยตอนเช้าๆค่ะคุณอ่าและอีกตัวหนึ่งก็คือนี่เลย กาแฟโสมเพื่อสุขภาพตัวนี้ก็จะเป็นโสมเป็นโสมเกาหลีหกปีตัวนี้ช่วยดูแลสุขภาพคุณไขมันความดันเบาหวานใครที่มีปัญหาในเรื่องเบาหวานใครที่มีปัญหาในเรื่องไขมันตัวนี้จะไปช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดขับ เขาเรียกว่าขับไขมันอ่าขยายหลอดเลือดด้วยโสมมีคุณสมบัติขยายหลอดเลือดด้วยนะคะตัวนี้ดีมากๆเลยนะใครที่กินสองอย่างนี้รวมกันนะคะคุณคุณจะได้ทั้งอ่า ระบบขับถ่ายระบบปลายประสาทตัวนี้มีวิตามิน B บี สิบสอง อ่าช่วยในเรื่องปลายประสาทด้วยเหน็บชาเท้าชาตัวนี้ก็ช่วยได้ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเลือดเลือดคุณก็จะดีขึ้นเลือดคุณก็จะไม่หนืดไม่เหนียวเบาหวานก็จะ อ่าดีขึ้นอ่า เพิ่มออกซิเจนในเส้นในในเลือดเราทำให้เลือดเราไม่หนืดสำหรับสำหรับ โสมของเรานะคะคุณสุดยอดมากกินรวมกันเช้าๆพี่มวลก็จะกินรวมกันอ่ากินทั้งโสมกินทั้งนูทรีพัทนะนี่คุณ อ่านี่นี่นี่ อ่าอย่างนี้เลย อ่า มันจะกินสองซองอ่าเมื่อกี้มันใส่ไปในโนทรีพัทอ่าซองหนึ่งละ เมื่อกี้มันใส่ไปโนทรีพัทซองหนึ่งเมื่อกี้ใส่ไปโนทรีพัทซองหนึ่งแล้วก็อ่ากินต่างหากอีกซองหนึ่งนี่เออเช้าเช้าต้องโดบเพราะว่าอ่าร่างกายเราต้องการพลังงานตอนเช้าต้องการความสดชื่นอืมต้องการความสดชื่นแล้วความสดชื่นของเราไม่ใช่ไม่ใช่สดชื่นเพราะคาเฟอีนสดชื่นด้วยโสมโสมไปบำรุงให้เราร่างกายเราสดชื่นดีมากๆเลยขอบอกเช้าๆนี้เรามาดื่มกันเลยนะนี่ รสชาติดีสดชื่นมากๆเลยขอบอกก็ขอฝากไว้ นูทรีพลัส กับ คอฟฟี่พลัสสองอย่างนี้สุดยอดมากๆเลยฝากไว้